หลีกหนีมลพิษมาสัมผัสกับโอโซนได้อย่างเต็มที่ ต้องที่นี่เลย Fall in Love เขาใหญ่ บ้านพักสไตล์คันทรีมีหลายมุมให้เลือกทำกิจกรรม มีห้องครัวขนาดใหญ่ที่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้ครบ ในส่วนของห้องนั่งเล่น มีทั้งโต๊ะพูลและโต๊ะทานข้าว ไว้ร่วมตัวทำกิจกรรม หรือจะมานั่งร้องคาราโอเกะ ที่นี่ก็มีให้ถูกใจสายปาร์ตี้สุดๆ บ้านพักนี้มีทั้งหมด 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ภายในตกแต่งเป็นสไตล์ loft มีทั้งเตียงแบบ king size และเตียงแบบ 2 ชั้น พื้นที่กว้าง สะอาด มาพร้อมกับที่นอนแบบสปริง นุ่มสบาย ด้านนอกจะเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัว มีสไลเดอร์และห่วงยางแฟนซี พร้อมกับวิวภูเขา อีกทั้งที่พักยังมีในส่วนของที่นอนเสริม ที่รองรับการเข้าพักได้สูงสุดถึง 20 คนด้วยกัน และข้างบ้านมีสวนหย่อมพื้นที่กว้าง มาพร้อมกับโต๊ะทานข้าวแบบ outdoor ให้ feel เหมือนได้มา camping บริเวณนี้ยังสามารถมองเห็นวิวธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ ความพิเศษของที่พักนี้คงจะเป็นบ้านพักสไตล์มินิมอลสีขาว ที่แยกมาอยู่บริเวณสวนหย่อม ภายในห้องสะอาดที่นอนนุ่ม ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย ขึ้นมาด้านบนจะเป็นดาดฟ้า เห็นวิวภูเขาได้แบบรอบตัว สัมผัสกับความสดชื่น จนลืมความวุ่นวายในกรุงเทพไปเลยล่ะค่ะ ใครที่กำลังมองหาบ้านพักพูลวิลล่าที่มองเห็นบรรยากาศดีๆ แบบนี้ อย่าลืมนึกถึงที่นี่กันนะคะ